ตาม
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ยบาทนี่แหละคือตะหมานเด้อบาทนี่ บักไงบักไงเอาเร็วเอาเร็ว กูลงว่ะ กูลงว่ะ หอดหอดหอดอยู่หอดอยู่หอดอยู่
โซ่
นั่นดิ โอ้ยพี่น้อง นั่นนั่นนั่นกอดเลยกอดเลยเอกกอดเลย ขึ้นมาน่ะ ขึ้นมาบีบคอมันรัดรถพี่เด็กพี่เด็กเข้าละต่อเขานี่ยังอยู่เอกยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เอานี่เจ้าของหวาน
เอาเอาเอา เอาพี่น้องตัวแรกอุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่นดินั่นดินั่นดิ
ไรอยู่
ปลาในบอกพี่น้องงูขนาด
มันบ่
2 บาทได้เรื่องเลยเมื่อไหร่กูดึก10 บาทไม่ได้จักตัว <laughs> จนที่เมียบ้านก็ได้ มื่อนี้ก็มันเหรอเนี่ย โซ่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  นี่นะดิโอ้ยมันมันมัน มัน
สีมือสีมือ
มันอุ้ยนี่เดียว
เอานี่เจ้าของหวานเอ้ย
มาเอ้ ยนี่เส้นเอียดเส้นเอียด มาแล้วมาผิดหวัง
ปลาน้อยก็มีดิ
มาเลย
นี่แหละเด็ดก็
มึงจัดต่อไปได้พี่น้อง
วัน10รอบก็ได้10ตัว
จัดไป
ตาม
เฮ้ยพี่น้องเฮ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ยบาทนี่แหละคือตะหมานเท่าบาทนี่ บักไงบักไงเอาเร็วเอาเร็ว จักสิอยู่บ่อยู่แหว
นั่นละ
ไงไรมันแขบ่ดิ
อย่าลงน้ำเด้อ
จะแขหรือเปล่าบาทนี่เบิ่งเด้อพี่น้องโอ้ยน่ะ
อู้ห้อง
เฮ้ยของดึงหมดดึงหมด
ของปลาบ่
ทกมาของปลาหนึ่งทกมา ทกมาติดไม้ติดไม้สิดอกไม้นึงสิดอกไม้น้อยๆสิดอก
อันนี้
อุ้ยหลักตัวนั้น
เหมือนปลาดึงด้วยครับ
หลักตัวนี้
โอ้ยเดี๋ยวเลย
มันสิลงได้บ่นี่
ลงไปปลด
ไอ้จะลง
ไอ้ดึงไอ้ดึง โอ้ยมึงดู ปลาดึงพี่น้องมาฝุ่นฝุ่นมึงดูฝุ่นจีเราไปอุ้มเอาได้บ่นี่เนี่ยเอ้ยไงไร มึงดู
เดี๋ยวลงไปแล้ว
มันอยู่บ่ละเอียด
เลิกบ่เนี่ย
ห่วงห่วงเอาห่วงไว้มันเลิกดิ เลิกบ่บ่เลิกดอก เลิกบ่
ติดเหรอเฮ้ยติด
ติดนี่มันอยู่ต่อจุเดอยู่นี่ นี่ต่อนะ บ่เลิกดอกบ่เลิกดอก ดึงได้ปะ
โอ้ยเป็นฟอง
ดึงบ่เลิกต่อนะ บ่เลิกกันนะ
สงสารน้องน้องหวานให้น้องลงอีก แทนที่มือถ่ายคลิปน่าจะลงเนี่ย
ติดแขนมา โอ้พี่น้องนะลงไปอุ้มมาแล้วพุ่นนะ
มันปลาอมมันบ่เดียว
เอาปล่อยดินี่ อ๋อเออปล่อยปลดปลดมาปลดมาบอกว่าได้เขาปลดอีกแขน
โอ้ยันปลาอมหมด
ยังมันออกนก หิวมากสิ ใช่รถ ตามประสบการณ์แล้วไอ้ว่ามันอยู่พี่ละ อุ้ยว่าเล่นมันว่าอยู่คือปีป่าแล้วจะติดต่อโอ้ยอย่างวะ
หลายตัวอยู่นะมันมาจออยู่ต่อนี่นะ
ออกไปออกไป
ดึกเบิ้งพี่นุ่ม
ยังติดอยู่วะ
ติดอยู่บ่
เป็นเหอะนี่เสื้อเสื้อเอกเสื้อเสื้อ ตอนเก้าแล้วนี่
เนี่ยจับได้ปลาน้อยแล้วนี่นะ อ้าว
มันดึงมาได้ปะ ดึงรถ มันต้องไปใส่ดอกที่นี่แหละเขาอ่านไม่ก็ได้
ติดอะไรต่อ
จอนี่แล้วนี่ เหือทั้งเหือเลยวะ
ได้ปะ
ยังเหืออยู่ยังเหือเก่าแหละ ยังดึงอยู่ยังติดตึงๆอยู่
หลายขนาด
เป็นเหือมั้ง เกาหลีเหือไม่ถิ่ม นี่ออกแล้วแล้ว
ปลายังไปหมด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทีเดียวทีเดียวเก้าละต่อเก้านี่ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ ติดต่อเก้าละ
ตัวเก้า
เออมันลบน้ำมันไหลมา
มา ตอนมันนั้นเล็กๆนะหลายตัวอยู่นะ
เออเอามาซ่อต่อ
มันมาตบขวดนี่มั้งดึง
เดี๋ยวมันนุ่งดึงดึงดึง ห้าวไปพวกเลย
ได้ป่ะได้ป่ะ
ซักเป็นว่าแหนะซักเป็นตานั่น เจ็บอุ้มเจ็บอุ้มเจ็บอุ้ม เขาเข้าแล้วเขาเข้าแล้ว นั่นกอดเลยกอดเลยเอ๊ะกอดเลย ขึ้นมาน่ะ มันขึ้นมาบีบคอมันลั่นรถ เป็นยังเขาแคบ
อยู่อยู่บ่
อยู่ไหมเนี่ย
อยู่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  อยู่เลยเนาะคนตึกตึกอยู่น่ะนี่ตึกตึกอยู่เห็นบ่น่ะ
อยู่บ่
ตึกตึกอยู่ตึกตึกอยู่
นี่
นั่นดิ โอ้ยตัวเดียวนึงวะ
ตัวเดียวว่ะ
นี่ตัวเดียวนึงวะ
ว่าตัวนี้
โอ้ไม่โอ้ยตัวเดียวนึงโอ้ยพี่น้องเอ้ยไปแล้ว
ไปหมดเลย
นั่นแหละ
สองได้สองนั่นนั่นนั่นไม่รู้มันตัวนึงหนึ่งมัน โอ้ยน้องเอ้ย
ตอนมันดิ้นแรกๆนะบุรุษก็ส่งตัวนะ
แมนแมน
นี่ไง
อุ้ยหายลูกพี่น้องเอ้ย
เหมันบุเข้าหากันเนาะ
เออ
มีไอ้นี่ไงติดเนี่ย
พี่น้องเบิ้งบาทสองบาทสามก็ไม่อีกแล้วผมดูเลย อุ้ยเสียนเอกจมน้ำเลยมือนี่
ลงทุนเนี่ย
เปียกมอดยอดเลยนี่แหละ ของแค่
ไม้เนี่ยติดไม้เนี่ยไม้เต็มเลย
ตั้งแต่เป็นไดเหอะหลาย
3 บาทได้สองตัว ตัวใหญ่นะตัวน้อยนี่ได้
ติดพวกนี้ไง
นั่นแหละ
ไม้เกาหลี
มีเกาหลี
นี่ตัวพระเอกเนี่ย
บาทสองหนังพี่น้องไงได้แต่ปลาในมื้อนี้น่ะ บ่ได้คือปลาคือมื้อนั้นมื้อนั้นปลาอีหยังบุ นั่นปลาอีหยังให้เขาเอิ้นน่ะ อันนี้ปลาในแล้วนี่เนาะ
ประมาณโลกว่าเนาะ
หอดหอดหอดอยู่หอด
นี่
นั่นเด้โอ้ยดูพี่น้องดูดู ใจเลย โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวจับ ตัวที่สามครับ